แล้วครับวันนี้กับบรรยากาศยามแลงยามค่ำครับ วาโลซา กำลังดังไฟครับ ทำรายการอาหารครับนี่ครับ เช้านี้หนึ่งเขาครับ เช้านี้ก็จี ไอ้เฮ็ดต้องกินครับ บรรยากาศ บ้านๆครับบริเวณบ้านนะครับไอ้หลังบ้านบ้านนาครับ อันนี้ถึงน้าครับ อ่าถึงน้าหน่อยที่ อ่าบ่ได้ บอกพี่น้องครับแต่ผมกับบ่าวโลซาเป็นคนดำเนินการเองทั้งหมดครับ เฮ็ดเองครับเป็นจนเป็นโครงสร้างขึ้นมาครับเหลือแต่มุ้งครับ ไอ้ ด้านนี้ก็เป็นจั่วครับ ใช่ไหมอยู่ค่ายตัดส่วนบนครับส่วนล่างนี่เป็นไม้ เอ่อ หน้าสามกับแป้นครับ ครับ หาเทียมีพี่น้องปองปายมาหาก็สิพอได้ให้เพิ่นนั่งครับครับ บรรยากาศ บ้านนอกบ้านนาครับบ่ได้ร่ำรวยก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับครับ เบิ่งกันไปครับ นี่ครับทางนี้เป็นป่ากล้วยครับ ป่าต้นไม้กำลังปลูก ฝนกำลังอุดมสมบูรณ์ครับไอ้กำลังมี อ่าหญ้ากำลังเขียวครับ นี่บรรยากาศบริเวณที่ อยู่ร่วมกันครับก็บ่ได้ใหญ่โตมโหฬารนี่หยังครับ ครับนี่เราเลี้ยวนี่ก็สิเป็นหม่องอยู่หม่องนึงครับ เดี๋ยวมานอนเว้นน้ำกันครับเอาครับเดี๋ยวไปให้วาโลซา ทำอาหารครับวันนี้ว่าสิมาอ่อมกบกันนะครับ ฝีมือวาโลซาล้วนครับ ครับ กำลังดำเนินการอยู่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสีตอนปรุงให้เบิ่งน้ำกันครับเออมากินน้ำกันครับ นี่ครับกบแต่มันแล้วกบนี่แหละครับเดี๋ยวจะทำอาหารครับ
ดอกอาหารมันน้อยกินตามน้อยต้องคอยกันกิน
เนี่ย เอาวะ เอาสากำลังขัวกบครับ กบไอ้ ไอ้ เดี๋ยวมาจะหมู่บ้านนี่ครับ นี่ครับ อันนี้ ขัวอ้อมครับนี่ครับ อ้อมกบนี่ขัวก้อนครับ เอาครับ
จางน้อยหนึ่งบ่ทันไป
ขัวแล้วนะครับเอาเติมยังบ่ ปลาลงไป นี่ครับกำลังเดือด อีสานบ้านนาครับขัวกบครับ อ้อมอ้อมอ้อมขัวครับอ่ะ นี่เราใส่ใส่ผักครับ ใส่ผักลงไปเลยครับ ผักอย่างนี้ผักชีครับ
มีผักปัง
ผักชีผักปังผักอีตู
ผักหวานบ้านผักกันตุง
ผัก ผักหวานบ้าน ครับผักก้านตรงครับ นี่ครับใส่ลงไปแล้วครับเราใส่
ใบมะระขี้นกครับเนี่ย
โอ้ขมบำดำเลยอ่ะ
ผักไส้
เออเข้ากันเลยครับผักไส้อ่ะครับ อ่อมกบครับผักหลายๆคนละครับเขียวหนุ่มๆเลยครับ อืม อ่าพี่น้องมากินน้ำกันครับ ทำแดงมาแล้วก็กินข้าวแล้วครับ บรรยากาศอีสานบ้านนาครับ สวัสดีครับ เจอกันยามแลงยามค่ำครับมื้อนี้ฝีมือวาโรซาล้วนๆครับบ่เป็นของผมครับ นี่ครับพี่น้อง อันนี้
ไข่ไข่เต็มท้องอาญา
อ่อมกบครับ ครับ
แก้มา
ครับ กบครับกบไข่เต็มท้องอาญะ <laughs> มาครับกินข้าวแลงกันครับเอาบ้านๆครับ เอา กินข้าวกินน้ำครับ ก็ทำมาแล้วก็ซ้ำนี้แหละครับเอาถ้า
บ่ได้ขาครับมื้อนี้มือดับขาเนาะวะ
อันนี้มือดับครับบริขาดทางว่านนี่ครับ เอาเสียบๆห้องครับนี่ แต่มันอยู่ไกลครับเอาพี่น้อง วงปลายสุขุสุขคนเชิญกินน้ำกันครับ อันนี้ ปิ้งเนื้อครับ ไอ้ปิ้งตับหมูครับ แต่ว่าบ่ได้ไอ้ ให้พี่น้องได้เห็นน้ำครับ เอาครับกินน้ำกัน นี่ครับ มึงดูผมท่านอีกเดี๋ยวชิมก่อน แม่ มาโรซานี่เห็ดกับเขาแซ่บแท้ อืม ผมอำลำครับใส่บักไส้น้ำครับ หอมมักจี้ลาว อันที่เราหมกปลาหมกกบ ออมเนี่ยมัน จังสี่เลยครับ
เห็นมาแล้วมันไปทางเขาด้วย <laughs> ยัง <laughs>
โอ้แซ่บ ใช่ได้ มันนี่เจริญอาหารนี่นะครับมัน อืม จับต้นไหนไหม อืม ได้ได้ กบกับขัวก่อน บ่ข้าวครับหอม อืม แนะนำปลาแดก ปลาเขียวเลยครับนี่ เป็นสมุนไพร ครับ โอ้หอน หอมดี อืมจะได้ไหม หลังกินสุกกับอ้อมหมู อ้อมหมูเนาะ อ้อมหมูอ้อมหมู หลังกินสุกนี่แหละครับทักทายกันไปครับ อีสานบ้านหน้าครับ ทั้งหลังเนี่ยถึงหน้าเห็นไหมนะครับบาโลซาครับผมเบ้าจาซอยกันครับ
มันเป็นหนกมือเหรอ
มอง ไปถ่าต้อนรับพี่น้องมายามครับ มามากันแล้วไป ขั้นมากับมีหมอง ไอ้นั่งพักครับ มาหอดบ้านหอดซอง บ่ให้ไปนั่งน้ำ ร้านอาหารหรอกครับนั่งบ้านเฮานี่แหละครับ เบิ่งกันไปครับ ก็จะถามสรุปทุกทุกดิบครับ อืมใส่ครบ ดูใส่ซ้อนพอดี เอาทักทายพี่น้องเนี่ยเพราะว่า เป็นในปีนี้ว่างเข่าไป
ไปไต่มาเลยครับเนี่ยไปไต่มา <laughs> บ้านเราอาทิตย์หน้ามา ที่บ้านเป็นโอ้ผมหมดเลย ต้องเป็นนะครับว่ากินอย่างกินเป็นอยู่
คนเขาก็คอยเรียนรู้ไปครับ แต่ว่าเรียนรู้ก็ว่าเป็น โอ้แซ่บครับ อืม ตับหมู ตับหมูกับยังมือเขาอะทำไม เหลือไปว่าซะ อืมมันสู้ไปหน่อยครับพี่เนี่ยอืม อืม มันจับพี่เลยอืม พี่มาเลยอืม อืมอ่ะ อืม จวดเลยอืมโอ้หลายแล้วครับนี่ อืมมันไม่กินมื้อเช้าอืม เอาครับ ของเสียบปันกันกินครับยังก็ได้ ตายแล้วก็แล้วครับอืมบ่ได้ลุกขึ้นมาบ่หรอก
เห็นตาไม่เลยผมยอมรับเลยนะครับ
บ่มีไอ้ บทไอ้นี่เด้บ่มี เขาเอิ้นว่าเหรียญเจียมไหมว่าเด้ครับ
<laughs> ยินยัน มันยินจันเลย
อืม อืม โอ้ แซ่บ โดนๆได้กินครับเนื่องดอก ไปก็ดีกินแต่ของข้าว กินแต่สดครับ ก็นี่กินกบดีกว่าย่านพี่น้องย่าน <laughs> ย่านมีคนคบครับ
โอ้ตาออกแสงมากมากจังเลย
บ่ไปนำเด้อ
ออกไปมันตาออกแสงมากมาก
จับล้อมผานะครับ <laughs> อืมมาเบิ่งครับคนตาออกแสงบางทีอืม ด้วยวันนี้แล้วอืม ตั้งบ่ออกแสงเลยถึง
เนี่ยเดี๋ยวแป้งเลย ออกแสงนะครับมันเป็นค่านิยม
เดิน เดินสายทั่วประเทศแล้ว มาดูผีปอบครับพี่น้องมาเนี่ยอืม ตอนเย็นตอนค่ำอย่าพลาดคนแล้ว
ปล่อยเลยยังได้ด้านใหญ่
อืม
ไป บ้านไหนเบื้องบ้านบีปอบเบื้องบีปอบเนี่ย
โอ้ยแซ่บ ครับครับ ผักกะไหล
เห็นนะครับมันยังวันผ่าอยู่ออกไปมันมันเนี้ยครับ ไปหาเบาเด้อบัดเด้ลืมไป
อืมยังไม่ท่าเลยทีอืม ของบ่เห็นตัวอย่าไปท่าเลยครับ อืม ว่าประเทศไทยอืมประเทศลึกลับครับ เห็นข่าววะ เรียกว่า
ไอ้ศาสตร์มีแท้เด้
บ่ให้กลับบ้านเมืองลับแล
ครับแล้วแต่ละทิศเด้อนะครับ
อืม อืม
ตั้งแต่ เรื่องผู้หญิงตัวว่า ว่า ผมจะจำก่อน
มีแท้เลยครับ ถ้าบริษัทกำเนิดเก่าเขาเข้าหลังเนี่ยเขาจะอาจจะได้ผลเขาได้รับผลกระทบ ถ้าเป็นลูกของเขามาเกิดเขาอาจจะ ว่าเป็นอย่าง ครับอาจจะ เขาอาจจะเกรงกลัวเขาครับ อืม อืมน้ำ ลูกแตกปุ๊ปุ๊ แล้วครับพี่น้อง
แตกนี่มันเขียวนั่นเนาะ
<laughs>
<laughs> น้ำน้ำโกน
อันนี้ก็ร่วง
อืมหรือว่าอื่นเนี่ย
เลยเวลามาระยะหนึ่งครับ เสียบให้พี่น้องเบิ่งว่าน้ำคำมันเรื่องอาหารอีสานก็เสียบนะครับสำหรับมื้อนี้ลาพี่น้องไปก่อน
อย่าลืมข้าวเหนียวนะครับอย่าลืมข้าวเหนียว
<laughs>
จับมาเยอะแซ่บแล้วครับ ข้าวเหนียวได้แซ่บเบิดแล้วครับผม ม่วงเขาแซ่บเหมือนกัน
อ่าครับว่าจะเป็นเขาห่วงเขา
แล้วมันเก่าแม่นครับ
ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับเจอกันไหมครับ